มาอยู่กับเราไหม
นางอายมาทำไมลูก นางอายมันมีพิษนะหนู
มาอยู่กับเราไหม
นางอายมาได้ยังไงลูก
บ๊ายบาย กินอะไรไหม กินขนมไหม เปิดตู้เย็นให้นะ
แล้ว เมื่ อกี้กำลังไอ้นี่เลย นางอายเป็นลิงกลางคืนนะครับ มันมาเที่ยวบ้านเรานะครับ
กินอะไรวะนางอาย
น่ารักมากเลย
นางอายกินอะไรอ่ะพี่เอ็ก
กินแมลงกินแมลง
ไม่กินผลไม้เหรอ
นี่แม่นี่ เจ้านี่ตกใจนะครับ เจ้าโก้ตกใจ อย่าทะเลาะกันนะลูก
50-55 เซนติเมตร
เดี๋ยวมันก็เดินเข้าป่าไปตัวเองอันนี้ครับเราได้สมาชิกใหม่ครับ เปิดดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวป๊าป๊าอย่าเปิดเดี๋ยวน้องกระโดดมา
ไม่โดดไม่โดดมันนี่นางอายเขาจะไม่โดดนะครับ เขาเดินหลงมาเดี๋ย
แล้วเปิดสักกว้างนะกระโดดมาโดนหนูนะ
วเราจะเอาเขาไปปล่อยนะครับ แต่ว่าเราขอดูเขาก่อนนะครับ ว่าเขาป่วยหรือเปล่านะครับ และนี่สมาชิกใหม่ก็ตื่นเต้น
ป๊าป๊าปิดไปเลย
ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น เพื่อนใหม่
มารุหาย
ตอนพี่เปิดประตูไปนั่นออกไปบ้างหรือ
มารุ
อันนี้ครับมารู้เจอไอตัวแรกครั้งแรกในชีวิตครับ มันมองไม่หยุดเลยครับ โหดูความแมวแมวไม่เคยเห็นไอ
มารุกลัวทุกอย่างในชีวิต มีหน้ามันถึงสู้พี่โกไม่ได้ขี้กลัวอย่างนี้นี่เอง
ไอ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 ครับไอไอ
เนี่ยตัวเขาเล็กกว่ามารู้ตั้งเยอะมารู้กลัวอะไรเนี่ย
หน้าเหมือนกันด้วยเออดูดิหน้าเหมือนกันไหมครับ
หน้าเหมือนพี่โก้ว่าแต่แล้วทำไมเขาถึงมองพี่โก้เขาคิดว่าพี่โก้เป็นพี่เขาแน่เลย
เออ ไอไอนะครับ เราได้สมาชิกใหม่ไอไอนะครับ
น้องไอ้ไอน้องไอ้ไอ
ที่มีพิษ ค่ะ มีพิษที่ออกมาจากตัวเขาเองเลยก็คือต่อมพิษนางอายเขาจะอยู่บริเวณ แขน ซึ่งอันนี้เป็นพิษที่ในธรรมชาตินางอายเขาจะปล่อยพิษตรงนี้ออกมาเวลาที่เขา
อยู่แขนนะอยู่แขนนะระวัง
คามหรือเวลาที่เขาล่าเหยื่อ
ไม่แขนเขาจะไปเอง
นางอายเวลา คามเขาจะอยู่ในท่าที่ว่าเหมือน
นี่
ขดตัวลงแล้วก็ก้ม แต่เวลาก้มของเขาคือเขาก็จะเลียเขาจะปล่อยพิษออก แล้วเขาก็จะเลียสารพิษบริเวณเนี้ย
เออใช่
เข้าไปผสมกับน้ำลาย เวลาที่เข้าไปกัดตัวอื่น กัดเรากัดคนหรือกัดคนที่มาคุกคามเนี่ย
ไม่คุกคามนะลูก
สัตว์เหล่านั้นก็จะได้พิษไป พิษของนางอายก็จะทำให้ ถ้าเป็นมนุษย์ อย่างเงี้ ค่ะหรือสัตว์ในโลกไหนก็อาจจะเกิดอาการแพ้ได้แต่การแพ้ก็ขึ้นกับแต่ละ
ฟังไว้นะลูก กลัวไหม
คนนะคะว่าจะแพ้รุนแรงแพ้มากแพ้น้อย
จะให้กล้วยน้องอายนะครับเป็นมื้อแรกนะครับเมื่อกี้เขากินไปครึ่งแล้วนะครับ ฟังไว้ กินอีกหน่อยลูกอ่ะหายเปล่า
อายต้องปิด
ยังอายอยู่นะครับ
ต้องปิดแล้วก็ถ่ายจาก
กินนะครับกินนะครับ
เขากลัวเขากลัว
หนูกินไปเลยลูก
ไปอย่าเปิด
ลองดู
เขาจะกิน
นี่ครับโอ้ยกินใหญ่เลย ไม่ต้องเขินหรอกกินเลยลูกอันนี้ ผมว่าเขาหิวครับกินได้ก็โอเคแล้วนะครับ
พีเอส
โต้ไม่ต้องสนใจเลยโอ้กินใหญ่เลยครับโอ้โห
พอแล้ว
มีคนอิจฉานะครับ
พีเอสพอแล้วพอแล้วน้องกลัว
โอ้โหมันก็ไม่ค่อยกลัวนะหนูมันกินแบบไม่สนใจเลย
พอแล้วพอแล้ว ปล่อยเขา
คนอิจฉาดิ อิจฉาน้องเหรอได้ลูกตัวใหม่แล้วมึงตกกระป๋องแล้วไอ้แมว กาโต้
กินแมลงแล้วกินกล้วย
ปีหนึ่งเนี่ย ถึงแสนล้านนะครับ
กินไปได้ลูกไม่ต้องอาย พี่มารู้เขาอยู่เป็นเพื่อนนะ มารู้อยู่เป็นเพื่อนอายๆนะครับ มารู้ไม่เอา น้องอายครับกินกล้วยลูกที่4แล้วครับเขาชอบกินกล้วยมากเลย มาอยู่กับเราวันที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาแข็งแรงเราจะเอาเขาไปปล่อยนะครับ คืนที่2แล้วมารู้ อย่าทำร้ายน้องนะมารู้มานี่เนี่ย กินไปเลยลูกไม่ต้องกลัวมารู้
ผมเป็นนักลงทุนแต่พ่อแม่ผมมีกิจการเยอะแล้วเพราะยุคพ่อแม่เราเนี่ยมันยุคเขาเรียกอะไรนะเบบี้บูม ทุกอย่างขายได้หมด พอมา Gen X ก็เริ่มไปแต่เริ่มสูง ยิ่ง
อร่อย
มันกลายเป็นโลกมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการลงทุนมันเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรถ้าคุณมี
ค่อยๆกินลูกเดี๋ยวดูท้องนี่นะ
ตราบใดแค่อะไร ร้านหนึ่งได้กินได้3,000คุณไปกินโอมากาเสะ
ไปมาลุกไปก่อนเร็วไปเร็วๆ ไปอย่าไปยุ่งกับน้อง นี่หวีที่เท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> ลูกที่10แล้วได้มั้ง
จริงเหรอ
<laughs> กินเยอะจังเล
กินเก่งนี้ดูพุงดิ
ยเอ้ยอร่อยไหมลูก
น่ารักมากเลยครับ
โอ
มารุไม่เอานะมารุ
้พอกินเสร็จแล้วเราต้องรีบปิด มาแล้ว ทำตาปีบบีบใส่อายอ่ะ น่าเอ็นดูจริงๆเลย มาเร็วมากินกล้วยมา
เอาวางมาเลยฮะ ดูความว่องไวอายครับ มาลูกอยู่ข้างหลัง
หิวนะ
ได้กินแล้วได้กินของอร่อย กล้วยที่ฉันกินทั้งหวีแหวบ ฉันหิวมากเลย ฉันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน กินวันละมื้อเท่านั้น ฉันกินมันอย่างรวดเร็ว ใครวะแมว อย่าให้มันเข้ามาใกล้ อายกำลังอร่อย โอ้อันนี้เรา กลับมาดึกครับ ได้เวลากินอาหารของน้องอายพอดีครับ มีพวกอิจฉาอยู่ อร่อยไหมครับ
ดูองุ่นอีกลูกหนึ่งซิว่ากินไหม ดุ้งดุ้งดุ้ง
อะไรวะ ลูกอะไรวะงงองุ่นแพงนะลูกกินเลย กินกล้วยก่อนกล้วยมันย่อยง่ายไง เงียบเงียบ
นารู้บอกทำไมทุกคนถึงดูแต่ใส่ใจน้องไม่มีใครใส่
อันนี้เราเอาองุ่นมาให้ไอไอนะ ไอไออย่าดุเรานะลูกอ่ะ ปึ๊บ ดูที่จะกินไหมครับองุ่น กินเลยองุ่น โตไม่เอาโตไม่เอา โตไม่มาใกล้น้อง เจ้าไอไอนะครับคืนที่4กินกล้วยไป2ลูก เดี๋ยวใกล้วันที่จะเอาไอไอไปปล่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตาโตเหมือนเดิมเลย ให้องุ่นกิน ตอนนี้ไม่กินหรอกเขินหรือเปล่า เขินหรือเปล่า ไม่กินนะครับดึกๆก็องุ่นหาย ตอนคืนเขาจะเดินนะครับ กลางวันผมเอาผ้าปิดนะไม่ต้องเป็นห่วงนะอยู่สบายดีครับ ปีนปีน อ๋อปิดประตูปิดประตูไอ้มารูปมันอยู่ปิดประตู ไม่ปลอดภัยเนาะ ปิดประตูก็เป็นนะ นางอายเราเนี่ย มือหน่อย จับมือหน่อย จับมือกัน จับมือกัน โต้ไม่เอานะโต้อย่ายุ่งกับน้อง
<laughs> จะเล่นกับพี่เขาดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมือ มันไม่ได้เดี๋ยวไม่กัดอาย
เออเล่นกันเฉยๆเขายังไม่ประตูยังไม่เปิด
นี่ครับ ไอ้นี่ก็ยื่นมือไอ้นี่เดี๋ยวคอยกัดนะ
ลมเย็นดีนะวันนี้
เราเอาอายเข้ามาให้ ลมเย็นๆนะครับพรุ่งนี้
อืม
ได้เดินทางแล้ว
ใช่เขารับลม อยู่ในห้องทั้งวันน่าจะเบื่อ ชิวๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับบ้านกันนะอายนะ
ไปปล่อยป่าหลังบ้านก่อนนะอายนะ หนูเผื่อหนูจะได้กลับมากินกล้วยบ้านเรา โอเคไหม
หนูเป็นสัตว์ป่าลูกยังไงหนูก็ต้องกลับไปสู่ป่านะ ดูดูเขารู้นะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปแล้วดู อ้อนพ่อเขา
เงียบ
อ้อนมีความอ้อนดูดู เล่นกล้องด้วย
<laughs>
ถ่ายผมไว้เลยจะไปแล้วนะถ่ายไว้เลย
คาโต้สงสัยตัวอะไรว่า เขาคือนางอายครับเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเราในช่วงนี้นะครับ กาโต้สงสัยนะครับว่าตัวนี้มันตัวอะไร ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับว่าแมวจะทำอันตรายหรือเปล่า มันก็เหมือนเสือแหละครับ ก็อย่าให้มันเข้าใกล้เลยเดี๋ยวน้องอายเขาจะกลัว โต้ลงมา ตายเลยตีตี ตี โอ้ยมึงโดน จะต้องมีใครบาดเจ็บแน่ เอาแขนยื่นมาเนี่ย เล็งไว้แล้วเนี่ยเล็งไว้แล้ว มือใครวะ อายบอกมือใครวะ ไปรู้ฤทธิ์มือของนางอายแล้วแรงเยอะมาก สล็อตดีๆนี่เอง ไม่รู้ซะแล้วอย่านะ
ตอ อะตอตอตอเนี้ย
ไม่รู้จักผมซะแล้ว
อะตอตอตอเนี้ย อะตอตอตอห่วงแม่ ขู่ขู่ เล่นกันผ่านกระจกดูดูเอ็นดู
ดุนะนางอายดุนะครับ อย่ามายุ่งกับผมนะครับ
เล่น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 กับพี่กาโต้ด้วยขอเล่นกับพี่กาโต้หน่อย จับยุ่มหัวเลยยุ่มหัวกาโต้เลยเร็ว ยุ่มหัวผ่านกระจกเลย จับมีความจับ จับอะไรอะลูก จับอะไรของหนูฮะ
หาแม่
โตโต โตโกรธโตโกรธน้องมีปฏิกิริยาใส่โตนั่นมันเสือนะอาอายไม่กลัวเสือเหรอ
โอ้ยหาวหาว
โอ้อาอายกลัวเสือเว้ย ลูกเสือน่ะอาอาย เลย เป็นผลไม้ฝรั่ง เป็นครั้งแรกที่ได้กินรู้สึกหวานหวาน ยังหวานไม่พอ
ไม่อร่อย ทิ้ง
ยังหวาน
มีอะไรให้กินอีกนอกจากองุ่น กินกล้วยอร่อยกว่า
แม่แล้วนะอาอายอะฮะ ไปไหนอะ นี่กลับบ้านแล้วเหรอ กลับป่าแล้วเหรอหืม
อยู่กันวันคืนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอายไปปล่อยป่าแล้ว
อืม วันนี้กลับป่า
ไปปล่อยวันแม่ดีกว่า
อืม นะ
จะได้ให้กลับไปอยู่ในอ้อมอกป่านะครับ
อือฮึโอเคไหมอาอาย
เพราะป่าเป็นบ้านของเขาหรือเป็นแม่ของเขาเองครับ
อืม
เขาอยู่ที่นี่ก็อิ่มหนำสำราญครับแต่ว่าชีวิตขาดอิสระ
อืมเราต้องปีนป่ายไม้ตลอด
ก็เหมือนคน นะครับ เจอจองจำไปก่อนช่วงนี้3 วันเพราะโทษฐาน ปีน มาทะเลาะกับแมวบ้านผมครับ ก็เลยโทษจำคุก3 วันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยแล้วครับ ไอ้ พรุ่งนี้เข้าไปอยู่ในป่านะ
วันนี้กลับบ้านนะอายนะโอเคไหม
ครับพรุ่งนี้เจอกันที่ป่าครับ
ตีนเขามันมีความไอ้นี่นะ นิ้วเขาใหญ่เนาะเพียรเนาะ เกาะเหนียวเลยอะ เกาะสามารถเกาะกิ่งไม้ม้วนได้เลยอะ กินกล้วย
กล้วยหวาน
กล้วยซื้อไม่ค่อยหวานนะมันไม่ค่อยกิน
อันนี้กล้วยเก่าอ่ะ
กล้วยใหม่ กล้วยที่ซื้อ
ผมกินได้หมดแหละหวานหวานหรือไม่หวาน
ลองทุกอัน
อันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาเขาไปปล่อยป่าครับ ช่วงนี้ก็อยู่กับ บ้านผมไปก่อนนะ มีอะไรก็กินไปก่อน กินกล้วยชอบกินกล้วย
เหมือนสล็อตอะ อร่อยเหรออาอาย
อันนี้โอ้โหกินใหญ่เลย
กินกล้วยใหญ่เลยลูก โอ้ดูสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหากินเองแล้วนะอาอาย
นี่อยากนี่ เสียสมาธิในการกินหมดไอ้พวกนี้ เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ได้กินกล้วยที่แม่ซื้อมาให้แล้วนะไปกินกล้วยในป่าเดี๋ยวพ่อทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไอ้อายไปปล่อยนะครับ เพราะว่าอยู่มาหลายวันแล้วนะครับ เฮ้ยเบาๆดิ เสียสมาธิในการกินหมด นี่เจ้าก้า อิจฉาขึ้นมานะมีลูกใหม่เนี่ย ก็นี่ครับสมาชิกใหม่แต่ว่าคงอยู่กับเราไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยแล้วนะ ให้อายได้กินกล้วยในป่าแล้วพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ต้องขู่แม่แม่ไม่ทำอะไรอายหรอก
บ๊ายบายก่อน คุณไนท์ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องเดินไปหากล้องแล้ว
กินซะลูกกล้วยอ่ะกล้วยพ่อให้เนี่ย กินง่ายๆกล้วย กินกล้วยนะ กินอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปอยู่ป่าแล้ว กินซะลูกกินซะลูก หนูให้อะไรกินคุกกี้เหรอ
คุกกี้ไม่เอา
เบื่อไม่กินหรอก ผมจะกินแต่อาหารธรรมชาตินะครับ
เขาหยิบจากมือแม่เขาด้วยนะอ่ะลูกอ่ะ
หยิบมา ดูที่กินได้ไหม เอ๊ะ
เอ็นดู
เอ็นดู
คำขออ่ะลองแม่ให้ลองกินกันหน่อยสักหน่อยก็ได้วะ
เฮ้ยอร่อยเหมือนกันในคุกกี้
ทิ้ง
เดือ ให้อะไรผมกินธรรมชาติธรรมชาติหน่อยดิครับ
อ่ะถั่ว
ถั่วให้มันกินดิ
นี่อ่ะ
อ้าวนี่
อ่ะลูกอ่ะอันนี้ไหม
เดือ
มากชิบหาย
ให้อะไรกินให้มันธรรมชาติหน่อยสิ เอาจิ้งจกไหมเดี๋ยวหาจิ้งจกให้กิน จับมือพ่อหน่อย จับมือพ่อหน่อย <laughs> จับมือพ่อหน่อยอย่ากัดนะ อย่ากัดนะจับมือกัน กัดกูก็ตายเลยเป็นโรค พิษสุนัข พิษนางอายบ้าเลย อย่าให้กัดนะครับนางอายมีพิษนะครับ อย่างน้อยเขาก็มีพิษสุนัขบ้าอยู่เพราะเขาเป็นสัตว์ป่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไอ้อายไปปล่อยแล้ววันนี้ก็ ถ่ายเป็นคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะครับ นักร้องอะไรวะเนี่ย เหลืองแดง มีคนดู3 คนละ เฮ้ยไม่ใช่แค่3 คนนี่มีแมวกูดูนี่กล่อมแมวกู นี่ นางอายกูก็ฟังเพลงมึงเนี่ย ฟังเพลงพี่ก็หน่อย ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ มึงถ่ายทอดสดป่ะ น้องอายมาดูคนร้องเพลงให้ฟังดิเร็ว บอกนะ ร้องเพลงให้นางอายกูฟังแล้วกัน เฮ้ยเสียงนี้ <laughs> เข้าไปชมสองศิลปินนี้ได้ครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ อะไรที่บิลกินใช่ไหม กำลังฮิตๆอ่ะ บิลกินครับ
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
อย่าบังคับผมนี่หน้าเหมือนกันดูดิใครจะสู้กันได้ หน้าเหมือนกันเลยเนี่ยโก้เนี่ยมีคนบอกโก้หน้าเหมือนอาย ไม่รู้จักเจ้าอายซะแล้ว ขดตะปบนะครับขดตะปบไม่รู้จักนี่พลังครับ กดพลังก่อนอย่ามายุ่งกับฉัน โก้กลัวไหมลูก โอ้ย พ่อไม่น่าแกล้งผมเลย วันนี้เราจะเอาไออายไปปล่อยนะครับ เขาก็ง่วงนอนเดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงให้นอน2 ชั่วโมงก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูก็ไป อยู่กับธรรมชาตินะครับ โอเคง่วงนอนอยู่ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้5 โมงเขาก็ง่วงนอนอยู่4 โมงเขาจะง่วงนอน เดี๋ยวประมาณ6 โมงครับไปส่งเขา เข้าป่านะครับไปตามไปดูกันนะครับ อายเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยแล้วนะ ไม่ต้องกลัวนะนั่งรถไปแป๊บเดียวครับไปตรงที่มีป่าเยอะๆนะ
ไปแล้วนะอาอายกลับบ้านนะเราปล่อยที่ต้นไทรนี้นะลูก ไป ป้าเอาของกินให้เขากินหน่อย
วางไว้เลย
ไปขึ้นต้นไทรไปเลย ขึ้นต้นไทรไป บายบายอาอาย
นี้เราเอาน้องอายมาส่งนะครับ มาส่งที่ไหนนะหนู
บายบายที่ต้นไทรค่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
นี่ไง
อ๋อนี่
บายบายนะอาอายอยู่บนต้นไทรนี้นะลูกนี่ถิ่นเขา
ดีใจ
ไปอย่างรวดเร็วบายบาย
ดีใจ
มีความสุขมากๆนะอาอาย
มองไม่เห็นเลย นี้เราเอาน้องอายมาส่งนะครับ มาส่งที่ไหนนะหนู
บายบายที่ต้นไทรค่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
นี่ไง
อ๋อนี่
บายบายนะอาอายอยู่บนต้นไทรนี้นะลูก นี่
โอ้โหดีใจดีใจ
ไปอย่างรวดเร็ว
ดีใจ
บายบาย
ดีใจ
มีความสุขมากๆนะอาอาย
มองไม่เห็นเลย หนีขึ้นไปข้างบนเลย ปล่อยแล้วนะครับน้องอายนู่นอยู่ข้างบนนู่น โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
เจอกันนะลูก อยู่บนต้นไทรดีๆนะ ปล่อยตอนแรกจะปล่อยข้างล่างเดี๋ยวหมามันจะกัด ไปเร็วมากเลยครับลิงลมมันตอนคืนมันไวนะหนูถ่ายคลิปไปแล้วเนาะ
อือฮึ